ล้างผักสวนครัวค่ะ เปิดน้ำมาล้างที่นี่แรง น้ำไหลแรงดี ไปล้างในซึ้งก็ นี่ค่ะ ล้างให้สะอาด แต่ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ เพราะว่าสวนยายไม่ได้ใส่อะไร ล้าง เพราะว่าบางทีเราดิน ดินยายมานี่ เดิน ล้างผักพืชผักสวนครัว ยายจะผัดคะน้าผัดกวางตุ้ง ได้ส่งงานทำอะไรก็ส่งงาน มือหนึ่งก็จับสายยาง ที่จริงยายไม่ <laughs> สายยางเขาหล่น เปิดน้ำก๊อกมา ไม่ได้ไปล้างในครัว ดินเยอะค่ะ เวลามายายลุยโคลนมาน้ำท่วม เนี่ยมะเขือเนี่ยดีดี บุบบุบบุบ แล้วก็เอาไปล้างน้ำเกลือ ล้างน้ำเกลือ แล้วก็ดองผักเสี้ยนดอง ไม่ใช่ผักเสี้ยนดองผักเอ่อน่ะ ผักแป้นค่ะ ผักแป้น ผักเสี้ยนก็จะไปเก็บอยู่ เดี๋ยวไปสวนใหญ่มันได้มีผักแป้น ไอ้ผักเสี้ยนนะฮะ เอาสายยาง สายยาง ผักเช้าๆเงี้ยฮะ ไปเก็บเอามาผัดสดๆหวานหวาน ทุกอย่างหวานหมด ถั่วก็หวานเวลายายเก็บมาแล้วต้องทำเลยนะคะ ถ้าเอาไปค้างคืนหลาย เสียงเครื่องบินมาอย่างเงี้ย นี่ค่ะ ยายก็ล้างอย่างเงี้ย เห็นเท้าหน่อยขออภัย <laughs> นั่งอยู่ศาลาเรือนไทย นั่งล้างผัก ล้างที่นี่สะดวกค่ะ เพราะว่าฝนตก แฉะไปหมด ขอบคุณนะคะ ที่รับชม นั่งแยกผักล้างผักค่ะ ได้หลายคลิป ได้ส่งงานไปในตัว ขอบคุณที่รับชมค่ะ นี่ยายก็ที่นี่ น้ำเขาท่วมอยู่แล้วยายก็เลย อ้าว ดอก ดอก ดอกข่า ข่าก็มีค่ะ ตะไคร้ในสวนยายมีอย่างละนิดละหน่อยค่ะ กับผัก บวบบวบนี่หมดแล้วค่ะเนี่ย เหลือ เหลือมาอันเดียว ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ